เหรียญในน้ำมีปลาในนามีข้าว 2525 ของรัชกาลที่ 9 ราคาไปไกลแล้วนะครับ นักสะสมถามหานะครับ
เนี่ยตัวเนี้ยน่ารัก กินเก่ง
ด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ พระพักตรงนะ
สวย
ปีนี้นักสะสมหากันให้ฟักเลยนะครับ ในท้องตลาดหายากมากนะครับ ปี 2525 นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญในน้ำมีปลาในนามีข้าว